สวัสดีนะคะ วันนี้มีเมนูอร่อยมาฝากแล้วค่ะ กล้วยสุกกับมะละกอสุกนะคะ เอาสองอย่างนี้ผสมกันทำขนมได้อร่อยมากเลยค่ะ มาดูวิธีการทำกันเลยนะคะ
เตรียมกล้วยนะคะ กล้วยสุกงอมๆแบบนี้ค่ะ สุกงอมแบบนี้เลย เตรียมมาทั้งหมด8ลูกนะคะ ปอกเปลือกเอาแต่เนื้อปอกกล้วยก่อนค่ะ กล้วยยิ่งงอมยิ่งดีนะคะ ถ้าเกิดกล้วยไม่ค่อยงอม เวลาทำขนมออกมาแล้วรสชาติขนมก็จะฝาด เพราะฉะนั้นเราเน้นกล้วยที่สุกงอมค่ะ อันนี้กล้วยเราปอกหมดแล้วนะคะ8ลูก ต่อไปเตรียมมะละกอสุกมานะคะ มะละกอสุกนี่ของเรามันลูกใหญ่นะคะ เราจะตัดเป็นแว่นๆ ใช้2แว่นพอค่ะ แต่ถ้าเกิดชั่งก็250กรัมนะคะมะละกอ นี่ของเราใช้แค่2แว่นพอค่ะเพราะลูกใหญ่ มะละกอนี่เราก็ปอกเอาแต่เนื้อนะคะ มะละกอนะคะ บางคนก็ได้มะละกอที่สีส้มเข้ม บางคนก็มะละกออาจจะสีเหลือง เพราะนั้นสีขนมก็อาจจะแตกต่างกันไปตามสีมะละกอนะคะ บางคนทำออกมาแล้วขนมสีไม่เข้มแจ๊ดเหมือนของเรา อันนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่ที่มะละกอด้วยค่ะ อันนี้มะละกอนะคะ250กรัมค่ะ ขั้นตอนต่อไปกล้วยนะคะเอาใส่กล้วยใส่กระมังบดกล้วยให้เละ จะใช้มือบดก็ได้ จะใช้ที่บดกล้วยก็ได้แล้วแต่ค่ะ บดยังไงก็ได้ที่กล้วยมันเละๆนะคะ ใครไม่มีที่บดอย่างเราก็ใช้มือเลยค่ะ มือขยำขยำมาเลยนะคะ บดกล้วยให้เละเลยนะคะ หลังจากบดกล้วยเละถึงนี้แล้วใช้ได้แล้วค่ะ หลังจากบดกล้วยละเอียดเสร็จแล้วต่อไป ใส่น้ำตาลทรายไป5ช้อน ถ้า5ช้อน ถ้าชั่งก็50กรัมนะคะ ใส่ไปนะคะ แต่ถ้าใครชอบหวานมากกว่านี้ก็เพิ่มได้ค่ะ ต่อไปเตรียมกะทิ กะทินี่เตรียมมา180 ml หรือว่า180กรัม แต่ถ้าเกิดไม่มีตาชั่งก็ช้อนกินข้าวแบบนี้นะคะ ช้อนกินข้าวแบบนี้ตวง20ช้อนนะคะ กะทิใส่ลงไปค่ะ ต่อไปน้ำใบเตย น้ำใบเตยเข้มข้นนะคะ ใส่ลงไป3ช้อน แต่ถ้าเกิดใครไม่มีน้ำใบเตยจะใส่สีเขียวก็ได้ อันนี้แล้วแต่ชอบค่ะ อันนี้ของเรานี่น้ำใบเตยเข้มข้นนะคะ เสร็จแล้วเราคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน ใส่เกลือลงไปเศษ1/4ช้อนชาค่ะ หลังจากนั้นเราคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เตรียมกระทะมานะคะ เอาส่วนผสมทั้งหมดเทใส่กระทะลงไปเลยค่ะ ต่อไปก็เอามาตั้งกระทะกวนนะคะ ใช้ไฟอ่อนๆค่ะ อย่าใช้ไฟแรง ตอนนี้เราก็กวนมากล้วยเราเริ่มแห้งแล้วนะคะ ต้องใช้ไฟอ่อนนะคะ เน้นค่ะ ใช้ไฟอ่อนไฟแรงไม่ได้เดี๋ยวกล้วยไหม้ อันนี้เริ่มงวดแล้วนะคะ เราจะกวนจนกว่ากล้วยจะแห้งเป็นก้อนค่ะ เราจะกวนนะคะ กวนจนแห้งแบบนี้เลยค่ะ กวนจนแห้งเป็นก้อนแบบนี้เลยนะคะ แห้งเป็นก้อนแบบไม่ติดกระทะแบบนี้เลยนะคะ อย่างนี้ใช้ได้ค่ะ คือถ้าไม่กวนให้แห้งแบบนี้นะคะ เดี๋ยวมันจะทำเป็นก้อนลำบาก เราต้องกวนให้แห้งๆแบบนี้เลยค่ะ ขนาดนี้นะคะ ใช้ได้ค่ะ ปิดไฟเลย ต่อไปชามผสมมานะคะ มะละกอที่เราหั่นเอาไว้ใส่ชามค่ะ เสร็จแล้วเราก็บดนะคะ บดมะละกอให้ละเอียดเลยค่ะ ใช้มือก็ได้นะคะ ใช้มือขยำขยำก็ได้ ใช้ช้อนบดนี้ก็ได้แล้วแต่ค่ะ มะละกอเราบดให้ละเอียดแบบนี้เลยนะคะ
ถ้ามะละกอของใครแข็งสามารถเอาไปนึ่งก่อนแล้วก็มาบดได้ค่ะ
ส่วนผสมต่อไปนะคะ น้ำตาลทราย ใส่น้ำตาลทรายไป2ช้อน ถ้าชั่งก็20กรัมนะคะ เราจะคนส่วนผสมนี้ให้เข้ากันก่อนค่ะ ต่อไปแป้งข้าวเหนียว แป้งข้าวเหนียวนี่เตรียมมา200กรัมนะคะ ถ้าใครไม่มีตาชั่งใช้ช้อนกินข้าวแบบนี้ตวง ตัวประมาณนี้นะคะ ใช้ทั้งหมด32ช้อนนะคะ ค่อยๆใส่ลงไปค่ะ ค่อยๆใส่ค่อยๆนวดนะคะ ค่อยๆคนผสมทีละน้อย ในส่วนผสมของแป้งข้าวเหนียวนะคะ ถ้าเกิดว่ามันเหลวเกินไปนะคะ สามารถเพิ่มนะคะ เพิ่มแป้งข้าวเหนียวได้ แต่ถ้าเกิดทำแล้วมันแข็งนะคะ แข็งปั้นได้แล้วก็ไม่ต้องใส่หมด อันนี้อยู่ที่ลักษณะมะละกอแต่ละคนด้วยนะคะ ถ้าคนไหนชั่งก็ตามสูตรเลยนะคะ เป๊ะๆเลย แต่ถ้าคนไหนกะเอานะคะ คือไม่มีตาชั่งก็ใช้วิธีค่อยๆกะค่อยๆทำไปนะคะ อันนี้เราจะนวดนะคะ นวดด้วยมือค่ะ นวดด้วยมือให้แป้งนิ่มแบบนี้เลยค่ะ พอนวดจนแป้งนิ่มลักษณะแบบนี้ใช้ได้แล้วนะคะ ไส้ขนมนะคะ พอเราปั้นพอเย็นแล้วเราเอามาปั้นเป็นก้อนกลมๆแบบนี้ค่ะ ไม่ต้องใหญ่มากนะคะ ปั้นเป็นก้อนกลมๆ ประมาณเท่าก้อนใหญ่ประมาณเท่าลูกชิ้นนะคะ คือไม่ให้ใหญ่เกิน ถ้าใหญ่เกินเดี๋ยวขนมมันก็จะลูกใหญ่ไม่น่ารักนะคะ ทำให้ไม่น่าทานค่ะ อันนี้ไส้ขนมเราก็ปั้นเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เตรียมใบตองมานะคะ ใบตองทาน้ำมันนิดหน่อยนะคะพ่นน้ำมันนะคะพ่นน้ำมันให้มันชุ่มชื้นให้มีความมันๆนะคะเอาน้ำมันทาค่ะ เวลานึ่งขนมขนมจะได้ไม่ติดนะคะ ทาน้ำมันเล็กน้อย แป้งที่เรานวดเอาไว้นะคะ เราก็เอามาทำเป็นก้อนกลมๆค่ะ แล้ว แบนๆนะคะทำแบนๆแบนๆบางๆ เราก็เอาไส้ขนมที่เราปั้นเป็นก้อนมาห่ออีกทีหนึ่งค่ะ ขนมแล้วก็กะด้วยสายตานะคะ ไม่ต้องชั่งว่าก้อนหนึ่งหนักกี่กรัมนะคะกะด้วยสายตาค่ะ ทำกลมๆตะล่อมตะล่อมกลมๆแล้วก็ใส่ลังถึง อันนี้ขนมเราปั้นเสร็จแล้วค่ะ พร้อมนึ่งแล้วนะคะ เอามานึ่งนะคะ ใช้เวลานึ่งทั้งหมด 20 นาทีค่ะนึ่งปิดฝาไว้ 20 นาทีนะคะ พอขนมเรานึ่งมาครบ 20 นาทีแล้ว ว้าว สุกเหลืองแล้วค่ะ ออกได้เลย
ตอนนี้ทำมาแล้วหน้าตาขนมเราจะเป็นแบบนี้นะคะ สีสันสวยงามค่ะ ข้างในไส้กล้วยกวน ข้างนอกเป็นแป้งมะละกอผสมกันนะคะทำมาแล้วขนมของเราก็อร่อยค่ะ ใครดูสูตรนี้แล้วใครมีมะละกอมีกล้วยที่บ้านลองเปลี่ยนไปทำเมนูนี้ทานดูบ้างนะคะ จะได้ของใหม่ๆทานแล้วก็อร่อยค่ะ